นี่นะคะอย่าเล่นกับระบบนะท่านผู้ชมครับโซเชียลเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดมากเลยนะครับเพราะว่ามีการไปจับโป๊ะโฆษกกัมพูชาคนหนึ่งนะฮะซึ่งเธอเนี่ยก็มักจะออกมามีบทบาทมีแสงอยู่ในขณะนี้นะคือเธอเนี่ยก็มักจะทำการออกมาแถลงข่าวใส่ร้ายป้ายสีประเทศไทยด้วยสีหน้าท่าทางที่เคร่งเครียดมากๆไอ้ความที่เธอสีหน้าเคร่งเครียดนี่เองนี่แหละครับทำให้หลายคนรู้สึกว่าอืมทำไมภาพลักษณ์นี้เนี่ยมันคุ้นๆจังเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนจนกระทั่งหลายคนก็ไปช่วยกันขุดมานะจนพบว่าไปพบคลิปวิดีโออันหนึ่งครับซึ่งเป็นคลิปวิดีโอ เอ็ม วี เพลงที่มีเหล่าแดนเซอร์นะฮะประมาณ สี่ห้า คนกำลังยืนเต้นกันกระเดี่ยวกระเดี่ยวในอดีตนะครับซึ่งก็เป็นเพลงของกัมพูชานั่นแหละประเด็นคือว่าเพลงดังกล่าวนี้นะครับเป็นเพลงที่หลายคนบอกว่าเอ๊ะเป็นเพลงก๊อปปี้หรือเปล่าเพราะว่าทำนองเพลงเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยไปคล้ายคลึงกับเพลงไทยหรือไม่ก็เป็นเพลงเกาหลีแต่ทว่าเนื้อหาของเพลงนั้นกลับเป็นภาษากัมพูชาหรือภาษาเขมรประเด็นคือว่าแดนเซอร์ที่กำลังเต้นและร้องเพลงอยู่นั้นเนี่ยดันไปมีหน้าตาคล้ายคลึงกับโฆษกเขมรคนนี้ไม่ว่าจะเป็นท่าทางสีหน้าแววตาหรือแม้กระทั่งไฝที่บริเวณใบหน้าของเขาชาวเน็ตเองก็เลยมีการตั้งคำถามนะครับว่าโฆษกในคลิปนี้เนี่ยกับแดนเซอร์คนดังกล่าวนี้เป็นคนเดียวกันหรือไม่ชาวเน็ตบอกนะครับว่าโอ้โหถ้าเป็นคนเดียวกันเนี่ยนะเก่งมากเลยจากแดนเซอร์เพลงก๊อปปี้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแต่สามารถไต่เต้ามาเป็นโฆษกคนดังของเขมรได้แสดงว่าเธอนี่เนี่ยต้องเป็นคนที่มีความสามารถหลายด้านแน่ๆเลยแล้วก็มีหลายคนตั้งคำถามไว้เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะถ้าเป็นคนเดียวกันจริงๆเนี่ยก็มีคำถามนะว่าแล้วเพลงดังกล่าวที่ไปเอาของเขามาร้องเนี่ยได้ไปซื้อลิขสิทธิ์มาร้องเองหรือเปล่าหรือว่าไปรับแรงบันดาลใจจากที่ไหนมาจากประเด็นดังกล่าวนี้ต้องบอกนะครับว่ามีชาวเน็ตของไทยหลายคนก็ไปคอมเมนต์ไว้หลากหลายมากๆเลยนะครับบางคนก็บอกว่าโอ้โหชาวเน็ตนี่เก่งมากเลยเนาะไปขุดเจอได้ยังไงเนี่ยบางคนก็บอกนะครับว่าฉันยอมรับความสามารถตรงนี้ของชาวเน็ตเลยไม่คิดไม่ฝันว่าจะสามารถขุดได้เจอมากขนาดนี้บางคนก็บอกว่าโอ๊ยฉันขอคารวะชาวเน็ตไทยเลยเก่งมากเก่งคักเก่งอีหลีบางคนก็บอกนะครับว่าเอาเพลงเข้ามาร้องแล้วเนี่ยก็น่าจะร้องให้มันดีๆหน่อยอันนี้คีย์ไปทางเสียงไปทางเนี่ยฉันว่าต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยคุณผู้ชมนะครับดูคลิปวันนี้แล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้างคิดว่าคือคนเดียวกันไหมหรือว่าอาจจะเป็นคนหน้าเหมือนหน้าคล้ายยังไงก็บอกกันได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับเช่นเช่นเคยครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับแอดมินด้วยนะครับ